สวัสดีครับพบกับเชนเจอร์นะครับ เข้าเกมมาตอน 10 โมงเช้านะครับของรางวัลจากกิจกรรมฉลองโคลาโบนะครับก็มาตามนัดเลยนะครับตั๋วกาชา 20 ใบนะครับจากกิจกรรมแชร์รวมอันนี้คือได้หมดทุกคนเลยนะ ID สร้างใหม่โอ้โหอันนี้คือผมเริ่มคิดแล้วนะว่าจะสร้าง ID ใหม่เลยไหมนะครับเพื่อที่จะมารับรางวัลนี้นะ สร้าง ID ใหม่ก็จะได้รับรางวัลนี้เหมือนกันนะครับเพียงแต่ว่าน่าจะมีการจำกัดเวลาอาจจะจำกัดภายในเดือนนี้นะฉะนั้นเนี่ยตั๋วกาชา 20 ใบนะครับแล้วก็กีแลน1ตัว อันนี้ผมอยากได้นะ ID หลักนะครับเพราะว่ากีแลนนี่กำลังจะ max แล้วนะครับ ส่วนตู้เพิ่มโอกาสเนี่ยก็เป็นคู่ที่ยังไม่น่าสนใจนะ event puzzle ก็มาเรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งเราสามารถที่จะเก็บสะสมชิ้นส่วนจนครบรวดเดียวได้เลยนะเพื่อที่จะรับรางวัลนะครับเป็นขนนก250 ชิ้นอันนี้ก็พอกำแกมแล้วกันนะกีแลน1ตัวนะผมว่าสัปดาห์นี้ ID หลักผมเนี่ยกีแลนน่าจะ max ครับในสัปดาห์นี้นะและก็ตั๋วกาชา5ใบอย่าได้ดูถูกนะตั๋วกาชา5ใบ10ใบ15ใบ20ใบนะครับหลายคนเปลี่ยนเป็น Ranger ตัวเก่งได้เลยนะครับคือยังดีกว่าไม่ได้นะเพราะว่าไม่ได้คือไม่ได้ลุ้นเลยนะครับสำหรับหลายคนนะครับที่ยังตามล่าอยู่นะรอบนี้นะครับตัวเทพก็จะเน้นไปที่รูเดียสกับเอลิสนะครับวางแผนกันนิดนึงนะตอนนี้ตั๋วกาชาสะพัดนะครับ กิจกรรมแชร์รวม 20 ใบนะครับ event puzzle อีก 5 ใบเป็น 25 นะเดี๋ยวได้อีก 5 ใบจากกิจกรรมของช่องมิวไทยแลนด์อันนี้ของสัปดาห์ที่ 1 นะตอนที่ผมทำคลิปเนี่ยยังไม่ได้แจกนะครับจริงๆเนี่ยถึงกำหนดแล้วเพราะว่าเขาบอกว่าเมื่อจบรอบคำถามแต่ละรอบเนี่ยผ่านไป 1 สัปดาห์ก็จะแจกรางวัลนะครับฉะนั้นเนี่ยวันนี้น่าจะแจกเดี๋ยวรอดูแล้วกันนะอาจจะเป็นเย็นๆก็ได้ครับถึง4 โมงเย็นฉะนั้นเนี่ยเบื้องต้นเนี่ยเราจะมีแน่นอนแล้วนะ30 ใบนะครับ เดี๋ยวอีก 5 ใบเนี่ยก็จะได้ครับคำถามรอบที่3เดี๋ยวผมบอกในคลิปนี้ไปเลยแล้วกันนะก็เดี๋ยวไปดูอีกทีหนึ่งนะครับที่เพจ Facebook Muse Thailand ช่อง YouTube Muse Thailand ถ้าเป็นช่อง YouTube Muse Thailand เนี่ยต้องไปดูที่ชุมชนนะแล้วก็เพจ Line Ranger ทางการนะครับคำถามของสัปดาห์ที่3รอบนี้ก็จะเป็นตั๋วกาชา5ใบเช่นเดียวกันนะเน้นย้ำครับว่าต้องตอบให้ถูกทั้ง2คำถามนะไม่งั้นก็อดรางวัลนะครับ เขาจะถามว่าท่าไม้ตายของล็อกซี่ อีกหนึ่งคำถามเนี่ยอันนี้ต้องไปดูที่ EP 8 เพราะว่ามันอาจจะลึกนิดนึงคำถามเนี่ยเกี่ยวกับเกาะลอยฟ้ามันจะมีตัวละครตัวหนึ่งที่เกี่ยวข้องกับเกาะลอยฟ้านะครับฉะนั้นเนี่ยรอคำถามก่อนอย่าเพิ่งรีบตอบถ้าไม่ชัวร์นะไม่ชัวร์นี้อดรางวัลนะครับรอบที่3นี่ตั๋วกาชา5ใบนะครับรอบที่3ก็จะไปแจกนู่นเลยน่าจะเป็นช่วงปลายเดือนฉะนั้นเนี่ยตั๋วกาชา30 ใบกำเอาไว้ให้แน่นๆเกมนี้เนี่ยมันมีจังหวะนะครับถ้าเปิดสุ่ม4สุ่ม5เราก็อาจจะได้ Ranger สุ่ม4สุ่ม5เช่นเดียวกันนะฉะนั้นเน้นย้ำเลยนะครับว่า รอจังหวะดีๆนะครับ ตู้นี้อย่าไปเปิดเลยคนที่ไม่ได้ดูคลิปคนที่เล่นใหม่ๆเนี่ยไม่แน่อาจจะเปิดไปแล้วนะครับทำไมถึงไม่ให้เปิดแม้ว่าตัวซารีหน้าไม้จะเป็นตัวที่เก่งผมรีวิวแทรกอยู่หลายคลิปนะหลังๆนะครับไม่แน่อาจจะรีวิวนะครับเดี๋ยวรีวิวให้ดูแล้วกันนะแบบฉบับเต็มนะครับคือเดือนหน้าเนี่ยกิจกรรม7ปีครึ่งทำคลิปบอกไปแล้วนะซึ่งตั๋ว7ปีครึ่งเนี่ยมันเป็นตั๋วที่ตัวเกมเนี่ยเขาแจกกันทั้งเดือนหน้านะน่าจะเกิน100อ่ะเยอะมากครับมันก็จะเอาไว้เปิด Ranger ตัวปกติคือเรียกได้ว่าเปิดกันฟรีๆนะครับก็จะมีแค่ตัวปกตินั่นแหละไม่มีแสงมืดไม่มี collabo นะครับซึ่งตัวซารี่เนี่ยเราก็มีโอกาสที่จะเปิดได้ไม่แน่เผลอๆเนี่ยมันอาจจะไปอยู่ในตู้พิเศษซึ่งอาจจะมี Ranger จำกัดตัวอาจจะมี5ตัวถึง8ตัวนะครับแล้วก็เปิดด้วยตั๋วเนี่ย20ใบ30ใบโอกาสได้ก็จะมากขึ้นฉะนั้นเนี่ยตู้พวกนี้อย่าเพิ่งไปแตะต้อง ส่วนตู้ collabo Ranger นะครับลูเดียสกับเอลิสเนี่ยมันหมดเพิ่มโอกาสนะครับไปตอน 10 โมงเช้าแล้วอันนี้เป็นแผนนะผมบอกไปล่วงหน้าแล้วนะครับตอนนี้ก็จะเป็นการเพิ่มโอกาสล็อกซี่กับลูเจิดซึ่งก็ไม่น่าสนใจนะฉะนั้นเนี่ยให้รอลูเดียสกับเอลิสเนี่ยเพิ่มโอกาสจับคู่ก็ได้เดือนนี้เดี๋ยวมาอีกนะครับน่าจะเป็นปลายเดือนไม่แน่อาจจะมาไวกว่าที่คิดก็ได้นะซึ่งเดี๋ยวก็คงจะมีลูเดียสเนี่ยสลับไปจับคู่ตัวอื่นนะครับเอลิสไปจับคู่ตัวอื่นอันนี้อาจจะลองเสี่ยงก็ได้นะเดี๋ยวเพิ่มโอกาสก็เดี๋ยวจะมาอีกนะครับ ฉะนั้นเนี่ยระวังให้ดีๆนะเปิดผิดจังหวะนะครับเปิดสุ่ม4สุ่ม5อาจจะได้ Ranger สุ่ม4สุ่ม5นะครับเดี๋ยวรอเพิ่มโอกาสเทพๆนะครับแล้วก็ดูชาวบ้านเขานิดนึงว่าได้กันเยอะไหมถ้าเกิดได้กันเยอะเนี่ยโอกาสเราก็จะมากขึ้นเหมือน buff ดวงนะก็ไม่ได้หมายความว่าจะได้ทุกคนนะแต่ก็เรียกได้ว่าได้กันมากขึ้นนะครับ อันนี้นิดนึงนะครับมีคนนะครับ ถามเข้ามาหลายคนแล้วนะครับว่าตัวของเอลิสเนี่ยมันมี bug หรือเปล่าทำไม buff แล้วเนี่ยมันถึงไม่ติดหัวอันนี้เดี๋ยวทดสอบให้ดูนะครับคือจะบอกแบบนี้บางคนเขาก็มีความรู้เยอะนะครับ แต่เมื่อเจอแบบนี้เนี่ยก็ฟันธงไปได้เลยนะว่ามันเป็นบั๊กนะครับ ซึ่งก็แจ้งตัวเกมได้เลยนะ อันนี้ผมมองว่ามันเป็นบั๊กที่ค่อนข้างจะ ปกติธรรมดานะครับผมก็เลยจะ ไม่ได้แจ้งเป็นพิเศษนะครับเดี๋ยวผมทดสอบ ให้ดูนะครับ ตัวไหนที่ไม่มีบัฟเอาเป็นมงแล้วกันเอาเป็นมงนะครับ ว่องไวนะครับว่องไว ตัวอะไรที่ไม่มีบัฟ ตัวไหนดี ธนูมีไหม ธนูก็มีบัฟนะ เดี๋ยวก่อนนะตัวไหนดี ตัวไหนดีที่ไม่มี buff โอ้ส่วนใหญ่จะมี buff หมดเลยนะทนายมี buff ไหม ทนายเป็นฝั่งยิงศัตรูอย่างเดียวนะอ่ะเดี๋ยวทดสอบให้ดูนะครับคือตัวของเอลิสเนี่ยเขามี skill buff หน้าป้อมนะครับก็คือ buff ตีพื้นที่ ซึ่ง buff ตีพื้นที่เนี่ยเขาจะไม่ buff นะครับให้กับ Ranger สายไหวพริบ คือ skill นี้นะ เปลี่ยนการโจมตีปกติเป็นพื้นที่นะครับเขาจะไม่ buff ให้กับสายไหวพริบสาเหตุเพราะว่าไหวพริบเนี่ยมันตีพื้นที่อยู่แล้วฉะนั้นเนี่ยมันก็ไม่มีประโยชน์นะครับคือตีพื้นที่ของสายไหวพริบเนี่ยมันกว้างกว่าอยู่แล้วนะซึ่งแต่ละตัวก็จะกว้างอยู่ประมาณ150 จุด180 จุดนะครับก็ว่ากันไปนะส่วน buff ตีพื้นที่เนี่ยมันจะกว้างอยู่ประมาณ110 จุด มันก็แคบกว่าอีกนะฉะนั้นเนี่ยไหวพริบก็จะไม่ได้รับ buff แต่คราวนี้เนี่ยมันมี buff เพิ่มความเร็วในการโจมตีเข้ามาฉะนั้นเนี่ยเพิ่มความเร็วในการโจมตีเนี่ยมันควรจะต้องติดหัวสายไหวพริบแต่มันไม่ติดคือไม่ติดเลยนะครับก็คาดว่าน่าจะเป็น bug นะอันนี้เดี๋ยวรอดูนะครับพรุ่งนี้ก็อาจจะ แก้ก็ได้นะหรือไม่แก้เนี่ยผมก็ไม่ค่อยซีเรียสนะเพราะว่าแค่ buff ความเร็วในการโจมตีกับสายไหวพริบเนี่ยผมว่าก็ไม่ค่อยมีประโยชน์มากนักนะครับเดี๋ยวดูนะครับ ว่า buff จะไม่ขึ้นหัวนะครับดูนะครับนี่ ตัวของโคนี่นะครับเป็นสายไหวพริบก็จะไม่ได้รับ buff นะครับแต่พอเป็นสายอื่นนี่เห็นไหมอันนี้คือเห็นชัดเจนเลยนะครับว่า เป็น bug อยู่คือรูป skill เนี่ยมันไม่ติดหัวเลยนะครับไหวพริบเนี่ยเห็นป่ะตัวอื่นนี่ติดหมดนะ เพราะว่า buff ตีพื้นที่นะครับเขาจะ buff ติดเฉพาะว่องไวกับพลังไหวพริบจะไม่ติดแต่คราวนี้มันมี buff เพิ่มพลังโจมตีอยู่ซึ่งมันควรจะต้องติดกับสายไหวพริบด้วยแต่คราวนี้คือไม่ติดเลยแสดงว่าเป็น bug ก็ร่วมกันแจ้งตัวเกมไปนะ อันนี้ผมจะไม่ส่งแจ้งเป็นพิเศษนะครับเนื่องจากว่า มันค่อนข้างจะเล็กน้อยมากมันเป็นแค่ความเร็วในการโจมตีนะครับอันนี้ผมก็เลยจะไม่ค่อยซีเรียสเท่าไหร่นะครับ อันนี้ให้ดูอีกทีหนึ่งนะนี่ความเร็วในการโจมตีนะครับก็ไม่ติดหัวเลยนะอันนี้คือเป็นบั๊กแน่นอนคือ มันต้องเจอแบบนี้อยู่เรื่อยๆนะ ซึ่งตัวเกมครับก็ประกาศว่าจะปิดซ่อมบำรุงฐานทัพพิเศษนะครับในวันพรุ่งนี้อังคารที่17นะ อันนี้ผมไม่รู้เหมือนกันนะว่าจะแก้บั๊กอะไรบ้างนะครับเพราะว่าเขาเขียนว่าซ่อมบำรุงอุปกรณ์เซิร์ฟเวอร์แล้วก็ปิดแค่ชั่วโมงเดียวแต่ทันไหมเนี่ยอันนี้รอดูแล้วกันนะเพราะว่าเขาแจ้งมาก่อนหน้านี้แล้วนะครับว่าเรื่องของความสามารถอันนี้เนี่ยเดี๋ยวเขาจะแก้นะครับมาพร้อมกับ เวอร์ชันใหม่ซึ่งมีกำหนดเปิดตัวเร็วๆนี้ผมก็ไม่รู้ว่ามาอันนี้หรือยังนะเดี๋ยวรอดูแล้วกันนะครับว่าสุดท้ายวันพรุ่งนี้เนี่ยปิดเซิร์ฟพิเศษไป1ชั่วโมงนะครับจากแก้บั๊กหรือยังอันนี้เดี๋ยวรอติดตามดูแล้วกันนะไม่รู้เหมือนกันนะครับว่า จะแก้หรือยังนะคือหลักๆเนี่ยคือ bug ความสามารถ hyper bug ความสามารถ hyper ก็จะ มันมีปัญหาเยอะมากกว่านะแต่บน top ก็อย่างที่บอกครับว่าก็ยังส่วนใหญ่ก็ยังใช้กันอยู่เหมือนเดิมนะ เพราะว่าเขาก็ไม่ค่อยได้ โกงกันเท่าไหร่โหชังกะรีนี่เอาตัวริวมานะริวนี่ผมบอกไปแล้วนะครับว่ามันยังใช้งานดีนะครับติดตรงที่ว่า มันเปราะบางแค่นั้นเองแต่ว่าเล่นเป็นทีมเนี่ยเกียร์ถึงถ้าเกียร์ถึงเนี่ยก็สบายๆนะครับ คุณสุประดิษฐ์เอาออกไปแล้วนะ อันนี้ก็แล้วแต่นะเราไม่ได้ซีเรียสนะครับว่าใครจะใช้หรือไม่ใช้นะครับ คนนี้ยังใช้อยู่นะ คุณกีตาร์นะครับ เดี๋ยวขอดูนิดนึงนะครับไอ้เจ้าหน้าหล่อพวกนี้คือเขาไม่ได้ใช้ตั้งแต่แรกนะเอาใช้เอางงเลยงงเลยจากไม่ใช้กลับมาใช้เลยอันนี้คือตั้งแต่คลิปแรกที่ผมทำเนี่ยหน้าหล่อนี่คือไม่ใช้เลยนะสุดท้ายมาใช้นะครับแสดงว่าเขาไม่ได้ใส่ใจจริงๆนะ คุณวัดก็ไม่ได้ใส่เอาออกครับคุณวัดเอาออกครับแล้วก็เหมือนใส่ไอโบบินเข้ามาแทนนะ คือบน top เนี่ยเกียร์เขาหนักมากครับการใช้ตัวกันบินเนี่ยมันเป็นการแก้ทางนะครับ อาร์อีก็ใช้นะครับสรุปเบื้องต้นก็ประมาณนี้นะครับว่าในเรื่องของความสามารถ hyper นะครับก็เป็น bug อยู่แต่ว่าเกมนั่นเองนะครับก็ยังติดอยู่นะเกมตั้งรับเนี่ยคือถ้าเกิดแบบโดนติดเยอะๆเนี่ยแล้วแบบว่า มานั่งหยุดอะผมว่ามันนานอะมันเสียเวลาค่อนข้างจะเยอะนะครับ โหยไอ้พวกนี้มาอีกแล้วนะเพิ่งจะทำคลิปไปเมื่อวานเองนะครับว่าช่วงนี้โปรระบาดหนักมากโอ้โหดูนะมันเปิดได้คู่เทพเลยนะครับน้องๆระวังกันให้ดีนะครับผมบอกเลยนะครับว่ามีคนเนี่ยมาร้องให้ผมช่วยเยอะมากเลยนะครับซึ่งผมบอกเลยนะครับว่าช่วยอะไรไม่ได้นะคือหลายคนเนี่ยเห็นว่า ID เนี่ยไปซื้อมานะครับราคาไม่แพงนะบาง ID นี่แบบถูกเลยนะครับแถมมี Ranger มีเกียร์ตามที่เราต้องการนะครับแล้วก็เอาไปปั้นต่อปรากฏว่าปั้นแล้วรุ่งไงผมก็ไม่เข้าใจอยู่เหมือนกันนะว่าทำไม ID โกงเนี่ยมันปั้นรุ่งง่ายเหลือเกินนะครับพอปั้นรุ่งปุ๊บเนี่ยอาจจะมีการเติมเพิ่มเข้าไปแล้วก็เล่นแบบยาวนานนะนานที่สุดที่ผมเจอเนี่ยเขาบอกว่าเล่นมาปีหนึ่งโดนแบนถาวรเฉยเลยนะเขาก็เลยงงว่าเฮ้ยทำไม ID เนี่ยมันโดนแบนถาวรได้ผมก็ถามว่า ID เล่นเองหรือเปล่าหรือซื้อมาปรากฏว่าซื้อมาเมื่อนานมากแล้วนะครับผมบอกแล้วนะครับว่าเกมนี้เนี่ยข้อมูลการโกงทุกอย่างมันถูกเก็บบันทึกเอาไว้หมดเลยอยู่ที่ว่าวันหนึ่งเนี่ยเราอาจจะโชคร้ายเพราะว่าถ้าเกิดเป็นช่วงกวาดล้างตัวเกมเขาจะมีการรันระบบแล้วบางทีระบบอาจจะมาตรวจเจอ ID ที่มีการโกงเกิดขึ้นนะครับฉะนั้นเนี่ยอาจจะโชคร้ายนะเป็น ID ที่เราซื้อมานะครับแล้วก็โอ้ปั้นจนเทพครับแล้วบอกเลยครับว่าทำอะไรไม่ได้นะฉะนั้นเนี่ยไปซื้อได้ครับตลาดซื้อขายเนี่ยเขามีตลาดซื้อขายที่แบบว่าไว้ใจได้นะครับสร้างแบบมืออาชีพไม่มีการโกงเพราะว่า ID ผมเนี่ย ID รองเนี่ย2 3 4 5 6 7 ก็ดูได้นะครับผมไม่ได้โกงนะแต่ก็ไม่ได้ปั้นขายครับผมปั้นมาทำช่องนะครับก็สามารถที่จะปั้นแล้วก็เจริญรุ่งเรืองแบบง่ายๆครับไม่ต้องกลัวเลยว่า ID จะไปโดนแบนตอนไหนอย่าง ID นี้เนี่ยเดี๋ยวมันเอาไปขายแน่นอนครับดูนะครับเปิดโอ้โหเปิดได้เอลิส2ตัวแสบไหมล่ะผมเชื่อว่าหลายคนเห็นแล้วหัวร้อนนะคือบางคนเล่นจริงจังเล่นมานานครับอาจจะเติมเยอะด้วยแล้วเปิดไม่ได้แต่ ID โกงเปิดได้ซะงั้นนะ ไทกะก็มีนี่ ID นี้เนี่ย น่าจะสร้างมานานนะเพราะว่าไทกะนี่ก็มาตั้งแต่ธันวาปี 62 นะครับ คาดว่าน่าจะเพิ่งมาโกงซ้ำนะแล้วเดี๋ยว ID นี้เนี่ยอาจจะอยู่ในตลาดซื้อขายได้นะครับฉะนั้นเนี่ยระวังให้ดีๆนะ ถ้ามาดูคลิปนะครับก็จะจำได้นะว่าไอ้นี่โกงแน่นอนเดี๋ยวไปกดดูเลยครับว่า กดดูได้ไหมอันนี้กดดูไม่ได้ นี่ตัวอย่างเลยครับเพิ่งทำคลิปไปวันอาทิตย์ก็บอกนะครับว่า เมื่อ ID นะครับโดนแขวนและอันนี้ถือว่าโดนแขวนไวนะ ขึ้นไปแตะลีกสูงปุ๊บนะครับเนี่ยพวกเนี้ยคือเป็น ID ที่โดนแขวนแล้วนะครับโกงปุ๊บนะครับก็โดนแขวนไปเลยทันทีนะครับฉะนั้นเนี่ยน้องๆสร้าง ID ใหม่เนี่ยโอ้โห ruby เยอะนะตัวกาชาเปิดได้ Ranger ตัวเทพๆแล้วก็ปั้นต่อให้สบายใจดีกว่านะฉะนั้นเนี่ยถ้าจะไปซื้อนะครับต้องไปซื้อกลุ่มซื้อขายเนี่ยที่แบบไว้ใจได้ต้องเป็นคนที่ไว้ใจได้เนี่ยนะเราก็จะได้ ID ดีๆมานะครับส่วนใหญ่ ID ที่ไว้ใจได้เนี่ยจะเป็น ID ที่สร้างมานานเป็น ID เทพนะครับเป็น ID ที่เขาเติมเงินจริงจังนะแล้วก็แบบว่าอาจจะอยากได้ ID ใหม่หรือแบบอาจจะพักการเล่นก็มีการเปลี่ยนมือไปบ้างนะแต่ส่วนใหญ่ ID ที่แบบสร้างใหม่ๆเวลน้อยๆเนี่ยแต่โกงค่อนข้างจะเยอะนะอันนี้ต้องดูกันดีๆนิดนึงนะครับวันนี้ประมาณนี้กันถือว่าเป็นข่าวสารต่างๆภายในเกมนะครับตัวกาชาได้มาอย่าเพิ่งรีบมือลั่นรอเพิ่มโอกาสกู้เทพนะครับแล้วก็อาจจะเพิ่มโอกาสตัวใดตัวหนึ่งก็ได้นะแล้วก็รอดูชาวบ้านเขานะครับว่าเปิดกันได้เยอะหรือเปล่าถ้าเกิดเปิดกันได้เยอะเนี่ยก็ลองเปิดตามนะเผื่อจะได้บัฟดวงนะแล้วก็ได้ Ranger ตัวดีๆมานะครับเอาวันนี้ประมาณนี้กันนะ ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ